เอ็นดูน้องแอบิเกล โมเมนต์น่ารักกับป้าเจี๊ยบ แบบนี้ป้าเจี๊ยบก็หลงไม่ไหวแล้ว การเป็นคุณแม่ลูกสามของชมพู่อารยาถือว่าเป็นงานที่ลำบากไม่น้อย โดยเฉพาะหากต้องเลี้ยงลูกเอง คนที่จะมาช่วยเลี้ยงลูกแบ่งเบาภาระได้ก็ต้องเป็นคนที่น่ารักไว้ใจได้ และเข้ากับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งสาวชมพู่เองก็มีป้าเจี๊ยบเป็นพี่เลี้ยงของน้องสายฟ้า น้องพายุ และล่าสุดก็เป็นพี่เลี้ยงของน้องแอบิเกล คอยช่วยเหลือชมพู่เลี้ยงลูกของเธอ และด้วยความที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีต่างฝ่ายต่างดีต่อกันมาโดยตลอด รวมไปถึงความรักและความผูกพันส่งต่อไปถึงลูกๆล่าสุดมีคลิปน่ารักน่ารักระหว่างน้องเกลกับป้าเจี๊ยบ ที่ป้าเจี๊ยบกำลังอุ้มน้องเกลที่กำลังกินขนมบ้าบิ่นอย่างอร็ดอร่อย งานนี้น้องเกลจะไม่ยอมกินคนเดียวค่ะ มีการจิ้มผลไม้ป้อนป้าเจี๊ยบด้วย ไม่พอยังกอดป้าเจี๊ยบด้วยความรักอีกด้วย เป็นโมเมนต์ที่ทำให้ป้าเจี๊ยบหลงสุดๆ แฟนคลับที่ได้ชมต่างเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่
จ้าอีอา
บ้าบินค่ะบ้าบิน
บ้าบิ่นอร่อยไหมลูกอร่อยอร่อยไหม
ใช่นี่เอามาเสียบเสียบไว้
อร่อ ย
เสียบไว้อร่อยค่ะ
นี่คือข้าวเหนียวของน้องเหรอ
ใช่อะข้าวเหนียวเอาโอเค
อร่อยไหม
จะกินทั้งสองอย่างเลย
อ๋ออันนี้ก็จะกินบ้าบิ่นก็กินอ้าป้อนป้อนแม่เจี๊ยบเร็วป้อนแม่เจี๊ยบป้อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าบินก่อน
ป้อนแม่เจี๊ยบป้อนแม่เจี๊ยบเอ้า
โอ้ อร่อยมากเกล
อ่ารักแม่เจี๊ยบไหมรักแม่เจี๊ยบไหม รักอ๋อหอมอ้า แม่เจี๊ยบรักตายเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ